ลีน่าจังเดือดปมสมรักษ์สาว สิบเจ็ด พร้อมแนะนำฝ่ายชายให้ทำแบบนี้ จากประเด็นร้อนแรงสมรักษ์คำสิงห์และสาววัย สิบเจ็ด ทางด้านลีน่าจังได้ให้สัมภาษณ์ผ่านอมรินทร์ทีวี เปิดใจบอกว่า ลูกถ้าเป็นคนดีเด็กดีมึงไปเที่ยวผับทำไม ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ถ้าหากว่าเป็นเด็กดีเด็กเรียนเขาไม่ไปเที่ยวผับเพราะเป็นที่อโคจร สมรักก็เมาแล้วบอกต้องไปร้องชาดา ไปร้องทำไม เป็นเพียงขี้เมาคนหนึ่งไม่ใช่พวกมาเฟีย ชาดาอนุทินเขาตั้งขึ้นมาเพื่อปราบปรามมาเฟีย ไม่ได้ปราบขี้เมา สมรักไม่ได้ฆ่าใคร โลกนี้ยุค ห้าจี หกจี เด็กสมัยนี้เสพโซเชียลทุกอย่าง พร้อมบอกต่อว่าถ้าใครมาพูดเด็กดีดูพฤติกรรมด้วย ส่วนถึงเขาจะเด็กไปสมยอมกับสมรัก แต่เด็กสาวคนนี้ยังเป็นเยาวชนอยู่ แนะนำสมรักไปเจรจากับผู้ปกครองเขาชดใช้ค่าเสียหาย แลกกับการถอนแจ้งความเรื่องจะได้จบ ถ้าไม่มีเงินเชื่อว่าองค์เบสช่วยพ่อแน่นอน ถ้าสมรักฟังพี่อยู่ขอให้เชื่อ อย่าให้อะไรบานปลายไปคุยกับครอบครัวและชดใช้ค่าเสียหายเข้าไป ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ